เอามาเบิ่งคู่นี้นะครับ ฐานที่หนึ่งนี่คือกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ ฐานที่สองทั้งดุนนะครับ จันดีเบิกฟ้านะครับคู่นี้นะครับติดตามนะครับ battle นะครับ
คุยกันนะครับคุยกันครับจันดีเบิกฟ้า
เอาจันดีจะจุดก่อนนะครับจันดีคือฐานที่สอง
ของกุ้งเจริญทรัพย์
เอาเบิ่งคู่นี้นะครับ
คู่เอกนะครับถือว่าคู่เอก
เอาละครับจันดีจะจุดก่อนนะครับอยู่ฐานที่สองนะครับ คู่นี้คือ จันดีกับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ ติดตาม ผลงานของจันดีก่อนนะครับ จันดีเบิกฟ้ามันๆนะ
ทางช่างจันดีเบิกฟ้าแต่ละน้องขี่รถไปทางไหนเลย คนขี่รถ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำจะได้เหมือนหลาย ไปที่นั่น จันดีเบิกฟ้าจงโชคดี3 2 1ไป
จันดี
จันดีไป
จันดี
ไป ฝาขาววน
เลยฝาขาวไป
รู้เลยจันดี
ไป
ทีรี่เลยจันดี
ไป เกิดว่ามีแอปตลอด
เอาไปได้400
เอาจันดีเบิกฟ้านะครับ เอา จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียว
ลุ้นกัน
ต้องลุ้นนะครับต้องลุ้น เอา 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 ลุ้นนะครับต้องลุ้นนะครับ
โอ้ขาดขนาด
โอ้
จันดีมาแฮ ก็เป็นไฟที่ สปีดโตได้ดี ตอนนี้ใช้หัวเป็น ตัวโยกตลอดนะครับ วันยังติด กับลงบอกให้งามในพันเด้อกับลงบอกให้งามนะครับใจหัวเป็นโยก โยกตลอด เบอร์หนึ่งนะครับ 160 ผ่านไป นะ
เห็นอยู่
โอ้เห็น
เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
โอ้ยเห็นไอ้ของไฟโอ้ย
เบาแล้ว
โอ้ยบ่แพ้หรอกไฟน่ะเลข30โอ้ย
ปล่อยตามลมเคลื่อนตามลม ย้อนกลับขึ้นมาหาพี่หาน้อง
เบาแล้วจันดีเบาแล้ว
ทิศทางดี
เบาแล้วไอ้เบาแล้วไอ้
ไฟบ่แพ้หรอกเลข30
เหลือมแป๊บแป๊บแป๊บ
เห็นนั่น
ในป่าน้ำเงิน พื้นเดียว ตามลงมา ต้น
เวลา
355
355อันนี้คือ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ นะ จันดีขึ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปกุ้งเจริญทรัพย์ เอามาลุ้นและติดตามนะครับ
สูราคาได้นี่ไหม
ประกาศนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน3 2 1ไป
ไปลูกไปไป
เครื่องบินกับฮูละมันไปทาง มันลูก
เอาคนไหลกลบ
ทะลุทะลวง โดดตัวไหล
เอารุ่นนะครับรุ่น เอารุ่นนะครับ อืด
ติดเรียบร้อย
เบรกจึกติดจ้านะ
งามองศานี่
หาอยู่หากินนะ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ ได้รุ่นนะครับได้รุ่นนะครับ รุ่น
สูงโอ้ยสูงสูงเบรกแล้วลูก
วันแล้วบอกจังว่า
เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว
หางดี
รุ่นได้มันเห็น
ลงไปอยู่ปลายหางนิด ใจปลายหางเป็นเรื่องบ้าน
เอารุ่นนะครับรุ่น
เหลือลอย
สู่100%นะครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับฝากติดตามผลงานนะครับ
ลอยผ่านไป
ใส่บริการของ
ช่างโยธา
ช่างโยธานะครับพี่น้องรุ่นน้ำกันนะครับ
เราปากเขาแล้ว ชัดเจน ตามลงมา ต้น385
385กุ้งเจริญทรัพย์